สวัสดีครับพบกับผมเชฟเจนะครับผมในช่วง Easy and Tasty อร่อยง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับผมวันนี้เราจะมาทำเมนูสเต็กโรลนั่นเองนะครับผมโดยใช้น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น คิวพี นะครับอ่าเป็นไซส์ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับเป็นโฉมใหม่ของเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับเราจะมาเตรียมเนื้อก่อนนะครับเนื้อเราใช้เป็นสเต็กสันนอกนะครับเราจะทุบเนื้อให้แบนๆนะครับ เพื่อที่เราจะนำมาห่อ ไส้ได้นะครับ แล้วทำให้เนื้อนุ่มขึ้นด้วยนะครับ เราจะทำแบบเดียวกันทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ทุบให้ได้แบนประมาณนี้นะครับผม ผมเราก็จะโรยเกลือพริกไทยเล็กน้อยนะครับไปที่เนื้อนะครับ แล้วเราจะวางผักโขมนะครับ แล้วตามด้วยเบคอนนะครับและชีสนะครับ bell pepper นะครับหรือว่าพริกหวานสีแดงนะครับตอนต่อไปเราใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วเราจะม้วนเนื้อนะครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ไม้นะครับไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยครับเสียบเข้าไปที่เนื้อนะครับขนาดอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเราต้องมาหั่นก่อนลงไปย่างนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นนะครับ เราก็จะใส่เนยลงไปนะครับ ผมเราก็จะนำสเต็กของเราลงไปย่างนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันนะครับ ครับผมเราก็จะราดน้ำสลัดนะครับลงไปที่ชิ้นเนื้อนะครับเป็นน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น คิวพี นะครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูสเต็กโรลนั่นเองนะครับผมที่โดยใช้เราคู่กับตัวน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น คิวพี นั่นเองนะครับ เป็นน้ำสลัดที่มีความหอมงาคั่วเต็มเมล็ดจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมสามารถทำเมนูได้หลากหลายนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปชิมเมนูกันนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับเมนูอร่อยๆแบบนี้นะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับแล้วก็ลืมที่ลืมไม่ได้นะครับผมก็คือฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook KEWPIE ด้วยแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ